สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพากันไปที่ตลาดหนองฮ่อตั้งอยู่ในเขตตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สามารถขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์มาจากตัวเมืองเพียง 10-15 นาทีเท่านั้น มีที่จอดรถให้สะดวกพอประมาณค่ะ ถ้าใครเป็นสายวินเทจ ชอบสะสมของ หรือกำลังมองหาตลาดที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวในเชียงใหม่ ขอแนะนำให้มาลอง ตลาดหนองฮ่อ ตลาดมือสองที่มีชีวิตชีวาไม่แพ้ตลาดนัดจตุจักร แต่มีความเป็นกันเองแบบเมืองเหนือที่ไม่เหมือนใคร ตลาดหนองฮ่อนะคะ จะเปิดทั้งหมด 3 วันค่ะ คือวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันพุธค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ จะเป็นจุดรวมสินค้ามือสองแนววินเทจ ของเก่าหายากและของสะสมต่างๆค่ะ จะเปิดตั้งแต่ 7 โมงจนถึงประมาณบ่าย 2 ค่ะ ส่วนวันพุธนะคะ จะเปิดเฉพาะช่วงเย็นค่ะ จะเป็นตลาดเกษตรค่ะ จำหน่ายของกิน ผักสด ผลไม้จากชาวบ้านค่ะ ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักของมือสองเลยนะคะ สินค้ามีหลากหลายแนวมาก ตั้งแต่ของใช้ในบ้าน เสื้อผ้า รองเท้า ของเล่น ของสะสม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่า อะไหล่จักรยานยนต์ ยันเฟอร์นิเจอร์วินเทจ บางชิ้นเหมือนหลุดมาจากพิพิธภัณฑ์เลยก็มีนะคะ ถึงตลาดนี้จะเน้นขายของมือสอง แต่ก็มีแผงอาหารพื้นบ้านเล็กๆ ให้เลือกกิน เช่น ข้าวเหนียว หมูทอด น้ำสมุนไพร กาแฟโบราณ ขนมพื้นเมือง หรือผลไม้ตามฤดูกาล สดๆ จากสวนจริงๆ เพราะมาจากตลาดเกษตรที่เปิดวันพุธนั่นเอง สำหรับใครที่กำลังตามหาของวินเทจ ของมือสอง หรือของแนวสะสม ขอแนะนำตลาดหนองฮ่อเลยนะคะ ตลาดที่ไม่เหมือนใคร มีเสน่ห์เฉพาะตัว อย่าลืมมากันเยอะๆ นะคะ